สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกคนทุกท่านนะฮะ กราบสวัสดีพี่น้องฝั่งไทย แล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สบายดีทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมนา มันเวอร์วังอลังการมากเลยเนี่ย สุดยอดพี่น้อง แต่ว่าน้ำเบิดแล้วแหละ ฝนบ่มาซ้ำ มึงพอแล้ว อีหนู พอแล้ว โอ้ย
สบายดีป้าลุง
โอ้ย เอ้า เออ โอ้ย บ่รีดนะนี่นะ กูเหยียบไปตั้งเท่าใดเทื่อเลย ให้นั่นแหละ
บ่จบนะ ป้าป้า
สบายดีป้าลุง
มาเป็นมือกล้องนี่สิ
สบายดีป้าลุง
เดี๋ยวนี้
ที่หล่อได้สำนึก
ป้า ตัวสุดอีหยังนี่เนาะ ฮะ ชุดอะไรของหนูคะ
อันนี้คือชุดหากินค่ะ
โอเคค่ะ
โทรศัพท์ทุ่งกับเปียกอ่ะ
บ่ต้องใส่ตรงทุ่ง ถ่ายอยู่
ให้ก็ได้ 8 นาที
โอเค เราจะไปถ่ายอยู่ต่อ
มาผัวค่ะ
ไปไหน
สวัสดีใหม่ก่อน
สิเฮ็ดหยังน่ะ
สวัสดี จะมาเล่นน้ำกับสามี
ดำมาเก็บได้ดำ
เลอะเลอ ทำท่าล้ม ให้ผัวหาบ <laughs> ผัวกะเอาไม้ไปล้มไม้
ต้องไปล้มมันงาม
บ่เลิกๆ แน่ พี่น้อง สิมาเบิ่งสองผัวเมียเขาเล่นน้ำกันว่ามันสิสนุกสนานส่ำใด พี่ สู้จะไปไกลหลาย
แบบว่าวินหัวแล้วก็โลกจังซี่
เออ
โอ๊ย
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
อืม
จ้า
อืม สูง
อ้าย
อ่ะ
หัวขาจะไปไปนะปะ
เอามันไหลให้อยู่ดิ
อืม
น่าแมงมุมนี่นี่
งาไปน้องคนจังเลิก
บอแถวนี้แหละ อันนี้ให้หน้าดีแต่ให้นี่บ่ได้อัน
อันนี้ไม่เล่นบะม่วน
พอดี พอดีล่มให้พัวหาบ โอ้ยผู้พัวเป็นผู้ล่มเองเสือนะสะ
อ้า
อ้าวตายแล้ว
อืมอืม
อ้าว ไอ้น้ำ
หมาตัวได้อันนั้นนะดำ
อีเผือกอีเผือกจะลอย
เออ ฮะ
อีเผือก
เผือก
ไหน
โอ้ยหนาวซะเนาะ
น้ำบ่ได้เลิกได้
ไม่ใช่อีเผือกเด้
นี่กับพันกันลอยเล่นอยู่นี่แหละนี่แค่นี้
เล่นไม่ได้เล่นกับผัวปะ
เออเล่นอันนั้นก็เล่นโลด ตามสไตล์ของมึง อืม
อ่า
นี่เขาก็นอนเล่นน้ำผัวครับน้อง
อ่า
ผัวก็บ่ได้หาบนะเมียสิล่ม
<sighs>
เอาใหม่ทำท่าย่างไปแล้วก็ ทำท่าสิล่มแล้วก็ผัวโดดใส่
โดด
เนี่ย
พี่มาย่างนะทั้งพี่
บ่ทัน
ผู้กำกับพี่น้องเอ้ย
ผัวสิแสดงผัวสิแสดงได้อยู่บ่ได้
นางสัน <coughs> สินเอาขึ้นเคิร์นกูหันแน่
กางเกงหนูบ่ได้ดูถึงไหม
กูซี่กูซี่
มันเมื่อแล้ว
เสบอ น้ำท่วมหน้าพี่น้อง
อ่า น้ำแกงเนี่ย
น้ำเย็นขังและน้ำธรรมศาสตร์
หนึ่งสองสามเริ่ม
ผัวกระเตียมเลยกว่า
อ่ะเตรียมได้เลย
ถ้าหับเมียนะมันสิล่ม
หับได้อยู่
ยืนซะก่อน
โตบักหนัก
ต้องได้
หาบได้มึงก็ย่างกายแล้วก็มึงก็ล่มลงทางขาง กับผู้ชายหาบ
หัวขา
อ่ะลูกนะแม่ เออ ไปค่ะ
ไปนะ
สวยๆเดินสวยๆ
ทำไม ก็แสดงแบบ
มันดำ
แอคติ้งมา 5 4 3 2 1 แอคชั่น โอ้ย <laughs> พี่น้องพี่น้องมันใส่บ่ ฮะ
โอ้กับผัวเมียเขาเล่นกันเนาะ
โอ้
โอ้ยน้ำเขาไม่เย็นครับพอดี
เย็น
ไปกันเล่นนะ
อ่ะแน่นอนฮะอุ้ยคือเลิกแท้
<laughs> เลิกเด้อไม่ได้เลิกค่ะคุณอาค่ะเห็นบ่นี่
ปลาตัวเพียงเข่ากู
<laughs>
เหตุยังการ
ผัวขาม่วนอยู่
จาก
อืม
ค่ะ
อืม
เอ้า
เอ้า
นี่
ฮะ
นั่น
เสียงหยัง
กบกบกบ
งูกินกบอย่าเพกกะมัง
นั่นอันนี้เรียกไปเลย
งูบ่
ไปเลย
งูกินกบค่ะ
เกลียดเกลียด
โอ๊ยจะเห็นลง
อ่ะผัวสิล่มเองเลยสิให้เมียหับเอามึงต้องสอนอีเอื้อให้ผัวล่มเบิ่งเลย
ผัวค่ะ
เออแล้วเมียลองหับเบิ่ง
เดินค่ะ
อืม
ล่มไม่เป็น
โอ้ยเมียสิหับได้บ่ได้บ่ได้ไป
อืม
ก็อื่นต้องแบบว่าเราต้องเป็นตัวเองก่อน
อืม
ก่อนได้ไหม
อ้าว
จะแล่นะเสียบ่ได้
อืม อืม สินขาดนะพี่น้อง เออ อืม
เอาผัวนี่ก็ได้เนาะ
อ่ะ
ย่างมาทำไมเลย
อืม
อย่า
ขาหักนี่
อืม เมียเราเมื่อยท่าแล้ว
เมื่อยตั้งท่าแล้วนี่
<laughs>
ผัวนี่ก็ได้ ผัวเรามาเป็น
มันบ่แม่นแนวของผัวที่ต้องล้มต้องเมียเท่านั้น
ต้องเป็นแบบว่า
อืมอ้าวเมียสิล้มแล้ว
เออ
หับเมียนักบ่ทัน
ไปลงเล่นน้ำแกง
ถ้าปิงจับกูนี่มึงโลด
เอาบ่มีปิงนะ
ไปเล่นมาพูดนะม่วนดี
น้ำ ไปลง
พี่น้องนอนกับผัวกับเบิกว่าถ้านอน
เลิศเลอเปอร์เซอร์ น้ำคือใสแท้วะ
อ่ะ ใช้เสียนี่นะ
ใส่อยู่ได้ จะบนาติผัวค่ะ
บ่ทันหนาว อีกบ่เกินเท่าใดนาที
พี่น้องถามผัว <laughs> สูตรเมีย
โอ้ยโอ้ย สู เอ้า
ลูก
มันมีคุ้มนะบ่
ฮะ
ห่างนะคันหน้าเลยพี่น้องตอนนี้ บ่อนได้คุ้มน่ะ
บ่มีคุ้ม
ลองหมดวิ่งด้วย
หากะครั้งแรกพี่น้องเอ้ยน้ำ พูน ถึกใจ ถึกใจ ถึกใจกระเทยเล่นน้ำ อีเอ้ย ทั้งลุ่มหรือทั้งเทิง เทิงพี่ ของหมอลีนกับบสาดมันปลายนี่นะมันไหลไปตามน้ำ
ทำคลิป หนาวสิ หนาวผัวหนูเริ่มหนาวแล้ว
มึงก็กอดผัว เพิ่มความอบอุ่น
เดี๋ยวผัวกอด นะกอดผัวสิ
อืม โอ้ย บรรยากาศหั้นนะสูคือดีแท้ เนาะ
ไปเลยระวังน้ำเด้อ น้ำเด้อ
โอ้ยยังตอด
ฮะ
มันมาเล่นกอดหนู
เยื่อยมึงกล้าลอยขวบอยู่
บ่ได้
ฮะ
เดี๋ยวนี้หนูบ่ไหวเด้อ
คันสุดนี่นะ
บ่ไหว
อร่อยเลยเด้
จะผัวในลอยนะ <laughs> โอ้จะกระนั่งดีๆนะก็จะกระนั่งอ่ะ
มีแฮงบ่นะ อืม
น้ำ
อืม
น้ำน้ำ
อืม
โอ้ย
โอ้ย กูมันใสเด้ เออโอ้ย
พี่นาย
แน่มาดูหาผู้ผัวกันนะ
เล่นน้ำกันค่ะ
เออ โอ้ย <laughs> ฟินฟินพี่น้องเอ้ย
แล้วน้ำไหลไปกัน มันก็ได้
อืมบ่ลิ้นโอ้ยบ่ลิ้นบ่ลิ้นโอ้ยดีแต่มันบ่ตอดกู
บอก หาที่ไหน
ฮะ คุณอามันจะบ่ติดเรื่องติ
หยัง
โอ้
อืมน่าสินอนแบบบางได้นะจังฟินดี นอนหมุนขาผัว บ่เห็นหน้ามึงอีกเอื้อย นอนแบบเก่า
โอ้ยนอนแบบ
โอ๊ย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 
นี้ คุณอาว
อืม อืม
ต้องสีฟ้าออกเว้ยสีนางสีนาง
อืม
ต้องสีนะคะ
อ้า <laughs> โอ้ยฟิน
เวลาพวกแม่เขาเล่นน้ำกับกันจะสิเหรอคะ
อืมผัวเมียว่าซั่นซะ
ค่ะ
อืมก็สิประมาณนี้
แม่
อืม ถามผัวดู ผัวรำคาญ <laughs>
จะรำคาญเขาเยอะ จะรำคาญเขาเยอะผัวเขา วะถามนะ จะรำคาญเขาเยอะวะ
ผัวน่ะบ่ได้รำคาญแต่ผัวเขินเนี่ยนี่ลกหญ้าลกเครือนหมุนมีตีแหลกไปเลยเดี๋ยวนี้นั่น อืม หญ้าก็จะบ่ยัง
ธรรมดาผัวเมียเขาเล่นน้ำ เฮ้ย ก็เขินพักอายธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันใส่เนื้อไหม คนมันใส่
บ่ไอ้หำแหล่
ฮะ อีหยัง
เปลี่ยนชื่อเฟซเรียบร้อยบ่
เปลี่ยนบ่ได้ค่ะ
เปลี่ยนได้แล้ว มันโชว์ขึ้นพอแฮง อ้อ
ชื่อแนวใดก่อน
ท้าวหำแหล่
พู้น
บ่าวหำแหล่
บักดำน่ะจะแม่นมันเก่งบ่ลูก
ไปคนเดียวอีก บ่กล้าลอยอันความพังบ่กล้าลอยนะ
บ่ค่ะ สุดนั่นน่ะหนูพร้อมอยู่ สุดใส่ธรรมชาติ
โอ้ยมึงลุกได้แล้ว คนเบิ่งเขาหมั่นไส้ เขาบ่ได้อิจฉาดอก เขาหมั่นไส้ กูก็ยังหมั่นไส้มึงเลยเดี๋ยวนี้ พู้นจูงมือกันพู้น ไปโดดน้ำห้วยพู้น
เอา
ตาย
ไปจูงมือกัน
น้ำห้วยใส่พุด วางไม่เลิกๆ วางลอยเด็ด
ย่างไปซื่อ
บ่ลง
จูงมือกันไป โอ้ เขาบ่ดึงเอาเมียนี่ก็ได้
ดึงเนี้ยเลย
ดึงเอาเมีย โอ้ย โอ้ <laughs> เออ คอมันสิหักบ่วะ ไปเบิ่งดูไผอันนั้นเสียงไผ
ฟ้า
<coughs>
ฟ้า ได้จักโตแล้ว
น้ำมันกำลังมาบ่เนาะ หรือจั่งใดเนาะนี่
น้ำกำลังมาค่ะ มื้อเช้านี้ลงมาน่ะ น้ำบ่ทันมีได้
<coughs> หึ
ลงมามื้อเช้าน้ำบ่ทันมีได้
ลงมาตอนไหน
เอามื้อเช้านี่เด้
เออ ตอนลงเก็บนะ แม่นบ่อีหนู
สิไปไสซะ
เดี๋ยวหยุด หยุด อย่าพาว อย่าพาว ให้กูไปฮอดก่อนแน่สู ป๊า น้ำล้นฝั่งห้วยพี่น้อง น้ำในห้วยนะมันสิไหลแฮง
มึงจะมาท่วมได้
โอ้ย อย่า อย่า อย่าดึกมา อย่าดึกมา
กูน่ะหนักกะโต กูน่ะเดี๋ยวนี้นะ ลอยน้ำก็ได้อยู่ หากกูหนักกะโต
ทำให้เบิ่ง
แล้วกกงิ้วน้ำอยู่ในนี่ไปใส่ กูบูลงมาพู้นแหละ กูมาฆ่ากกงิ้วน้ำ กกงิ้วน้ำปากกู ไผอยู่นั่นนะ บ่ในเถียงน่ะ
พี่เด้นี่ลอยมาใส่พุงบ่านี่แล้วก็ลอยมาใส่เกลือนี่
เฮ้ย ไผอยู่ในเถียง
นี่ปีเกลือพี่
ลอยไปทางโค้ง ลอยไปทางบ่ได้ ลอยลงทางนั้นไปเกาะปุ๊บอันนั้นนะ
น้ำมันแฮง น้ำมันแฮง
อย่าลอยขึ้น ลอยลง
เกิบนะใส่แขนนะ เอาแท็ก
เบิ่งพวกโนสิเล่นน้ำนะคะคุณอาวค่ะ
โอ้ บ่ได้ย้านอันนะ แฮงกะมาก อันนี้ก็ได้ ห้วยน้อยมันน้ำแฮง
สามคนนะพากันนั้น ให้เอาลิกเป็นหัวหน้า เออ เป็นที่สอง เอาลิกเป็นที่สาม
สูขวมไปนะนะซะ
หัวค่ะ ระวังหน่อยเด้อค่ะ
สูลอยลงลุ่มพู้น
ลงพู้น
โอ้ บ่ได้สอทางนี้นะ เออ ลอยลงลุ่ม
เยอะๆ มาเสือดิ หัวขาสู้ๆ เด้อค่ะ
คุณน่ะ
เลิกเลย คือบ่เทิงว่ะ
โอ้ย มันอยู่เทิงตะพังห้วยที่สุด อันลอยมานี่ก็ได้
เอาเด้อบัดนี้
อีเอิญให้กว่าอีหยัง มันวางแผนสิฆ่ามึง
เออ ถ้าเป็นเอื้อยนะบ่ ถ้าเป็นเอื้อยเป็นผัวนะบ่ เออ สิปล่อยลอยลง
<laughs> พอดีเลยไปฆ่าหงาคามนะ เอ้า
ยันลงน้ำ
โอ้ อะไรยังมาเทิงอยู่
สิเทิงบ่ตะพังห้วย
เอา จะขาดไหม ได้บ่เนี่ย
ลอยมาลอย นี่ลอยมาเนี่ย มันบ่ได้เลี้ยวแล้ว
นั่นเล็ดมันนี่นะ
มันบ่ได้เลี้ยวแล้ว ลอยมา
อะไรกันนะ เสือแห้งเลยนะ
เสือลอยไป
ไปไหม ไปไหน ลงพอ โอ้ย กูไง กูเมื่อยไหม
โอ้ กูอยากเล่นนะซู
กูบ่กินหรอ
ลงเฮ้ย
กูเห็นน้ำกูอยากเล่นเด้ อีหยังบาดนี้ ฮะ โอ้ย
เห็นผัวแล้วก็รู้สึกดี
เออ โดดลงไปหาผัว อีโน ผู้ชายนะอยู่เต็มเถียง
ผู้บ่าว
อืม
ผู้บ่าวมาหาข่อยแน่
ฝากแหน่ บ่คำยังไง ยังไงฝากมาเนาะ ไปเลย
ทำแล้วแหละ รอไปใส่งานพวกเธอแหละ
ไป ทำบุญสินมันนะบ่ สิรออยู่
เด้ เอาส่งน้ำผัวเจ้านะ
สินกับสินขาด เอาแหละ ไปมาสิย่านน้ำจน โอ้ย
โอ้ย สั่งหน้าไม่เด้อ
ลงแล้วนะ สินก็ได้ มึงอย่าเด้อ อีใหญ่ คำบ่ไหว มึงอย่าเด้อ สิน มึงบ่ต้องไป
มันบ่ไหวนำเสื้อค่ะ มันเช่น
เออ
พูน
ผัวไปแล้วพู้น
เสื้อนั้นเวลาลอยน่ะน้ำมันสิเพิ่นอย่างสิเละ
พู้นบักดำมาอีกแล้ว
เอาแก้เสื้อออกนะไหม
โอ้ย เสื้อ เอาเสื้อตัวนั้นใส่ไปนี่นะ
มาไม่ได้ค่าของ
ผู้ชายก็เห็นนมแล้ววะเนาะ
แต่บ่ได้ค่าของ
ลอยมาโลด ลอยมาโลด ไปหาผัวมึงเด้อ
อีแม่ซ้อนสงสัยปิดเครื่องโทรไปก็บ่ติด
เลิกอยู่บ้านนี่นะ
พูนเขาเล่นน้ำพุยดำไป
น้ำเลิกอยู่บ้านนี่นะ
นี่ดำลงไปโลด เขามันเก่งนะ
ตะพังหวย
มายืนเสื้อ
ผู้เขาอยู่พู้นแหละ ปลาตัวบักดำสิลงเลยติ บักดำมึงสิลงเลย
มีบ่อนไปบ่ทุกฮอดอะไร มีบ่อนไปบ่ฮอดบ่อนอะไร
แกะออกแต่ไม่เสือคนนั้นน่ะเขาสิลอยก็ได้
เอามึงสิลงเลยติดำ
เออ
ปลาตัวพี่น้องมึงดู พูนพูน เอาจับสนามนะมึงหนาวมึง
<laughs>
จักคิดอะไรจังว่าสิสู้น้ำ โอ้ย
ลอยแม่งลอยบ่ไป
สู้กะสร้างเหตุ โอเคพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน อยากลงเล่นน้ำเด้
ของนั่นเก็บไว้ตู้เย็น
อยากลงเล่นน้ำสู้
ลอยมา
พอได้พ่อแกงผู้ใด
แม่งได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง